สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ๆจ้า วันนี้ก็ไม่มีอะไรแวะมาทักทายเพื่อนๆจ้า มากินต้มมาม่าด้วยกันจ้า ต้มมาม่าใส่ไข่ ไปฟ้าชอบไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมคะ มากินต้มมาม่าด้วยกับไปฟ้าด้วยด้วยจ้า บอกคุณผู้ชมก่อนลูก กินต้มมาม่าน้ำไปฟ้าด้วยจ้าลูก โห เปื้อนหมดแล้ว กินต้มมาม่ากับปลายฟ้าจ้า กินแบบอร่อยอร่อยเลยเหรอคะ โอ้โห กินแบบนี้เลย เล็ดอร่อยเลย ชดน้ำด้วยจ้า ชดน้ำด้วยจ้า อืม เก่งมาก เก่งเก่งจ้า เก่งเก่งจ้า เก่งมากๆลูก ชอบกินเส้น เส้นมาม่า เส้น เส้นวุ้นเส้นก็ โอ้โห เป่าด้วยค่ะ เป่าด้วย โอ้โห อร่อย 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 กินข้าวมาหม่ำเลย มาหม่ำเลยข้าวเลย จ้า เก่งมาก เก่งมากมาก เก่งมากจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่ไข่จ้า ไปฟ้าชอบเส้นมาก มากินด้วยกันจ้า เอาเป่าด้วยจ้าเก่งมากจ้าลูกจ้า ไหนแม่ให้กินเลยก่อน อุ๊ย อุ๊ย เป่าแรงเกินนะมั้งเนี่ย นี่จ้ะ จ้า โอ้โห เป่าแรงเกินนะมั้งเนี่ย เป่าแรงเกินไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมจ้าลูก จ๋า อร่อยมากๆ อร่อยมากๆทำไง โอ้โห อร่อยมากๆทำไง ดีใจตบมือด้วยค่ะ ตบมือด้วยลูก ดีใจทำไงคะ ดีใจฮะ ดีใจทำไง กินน้ำส้มด้วยจ้ะ กินน้ำส้มด้วย อร่อยไหม โอ้โห ระวังก้างด้วยลูก อืม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมจ้าลูก มาแม่ให้กินเลยก่อน นะชนน้ำชนน้ำก่อน จ้า ได้ไหมคะลูก ต้ม ต้มมาม่าใส่ไข่อร่อยมากนะน้องเนาะ ใส่ข้าวด้วย ใส่ข้าวด้วย อืม โอ้โห เปื้อนหมดแล้วลูก กินน้ำส้มด้วยพี่ฟ้า พี่ฟ้าจ๋ากินน้ำส้มด้วยตา โอ้โหเป่าเป่ามีเป่าด้วยเออเป่าร้อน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 มันร้อนลูกมันร้อนเป่ายังไงคะเป่าให้แม่ดูหน่อย เป่าในลูก โอ้โหเข้ายาวจัง โอ้โหเป่าด้วยค่ะเป่าด้วยโอ้โหอร่อยอร่อยอร่อยกินข้าวมาหม่ำเลยมาหม่ำเลยข้าวเลยจ้าเก่งมากเก่งมากมาก เก่งมากจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ต้มมาม่าต้มมาม่าใส่ไข่จ้า ไปฟ้าชอบเส้นมาก มากินด้วยกันจ้าเอาเป่าด้วยจ้าเก่งมากจ้าลูกจ้า ไม่ไม่ให้กินเลยก่อน อุ๊ย อุ๊ยเป่าแรงเกินนะมั้งเนี่ย นี่จ้ะ จ้า โอ้โหเป่าแรงเกินนะมั้งเนี่ย เป่าแรงเกินไหมลูก อร่อยไหม อร่อยไหมจ้าลูกจ๋า อร่อยมากๆอร่อยมากๆทำไงโอ้โห อร่อยมากๆทำไงดีใจตบมือด้วยค่ะ ตบมือด้วยลูกดีใจทำไงคะดีใจฮะ ดีใจทำไง กินน้ำส้มด้วยจ้ะกินน้ำส้มด้วย เก่งมากเก่งมากทำไง นะ กินแต่เส้นนะลูก โอ้โหกินข้าวด้วยสิเอาข้าวมาหม่ำข้าวด้วยลูก จ้าเก่งมากจ้า เก่งมากจ้า อือหือ โอ้ ลูก หิวแล้วลูกหืม โอ้โหเริ่มหมดแล้วนี่นะ มันเริ่มหมดแล้วลูก ฮะกินกินน้ำส้มด้วยจ้ะ ไม่เอานะตัวนี้ไม่เอามันร้อนๆลูกตัวนี้ อย่างนี้ดีกว่าจ้ะ อ่ะกินน้ำส้มด้วย อืม อร่อยไหมลูกฮะ กินเท่าที่มีนะลูกนะ กินแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวอีแม่ เดี๋ยวแม่ต้มข้าวให้นะตอนเย็นโอ้โหลูก มันเปื้อนแล้วลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่ต้องอาบน้ำมาเองแล้วเนี่ย ฟ้า ฟ้าลูกโอ้โห มาอีแม่ให้ชดอีแม่ให้แม่ทำให้แม่ทำให้ อืม อร่อยมากใช่ไหม อ่ะชดน้ำชดน้ำชดน้ำชดด้วยกัน อร่อยมากไหม อืม อือหือ กินต้มมาม่า มาม่ากับข้าวนะลูกนะมาม่ากับข้าว อร่อยไหมมา จ้า